ลิสสวัสด
มาอีกแล้ว
ีเป็นไงบ้างลูก วันก่อนที่ท้องป่อง คลอดมาแล้วใช่ไหมไหนล่ะ
ฮะ
ได้ลูกสาวลูกชายบอกมาเลยไม่ต้องอายผิดพลาดกันได้แค่ท้องก่อนวัยอันควรเอ๊ะหรือยังไง
เดี๋ยวนะ
หนูไปทำแท้งมาหรอ แค่ไม่มีพ่อ นี่มันแบบมากเลยนะ
What?
ไม่ต้องปิดเพราะเขาซุบซิบกันทั่วตำบลแล้วล่ะท้องป่องขนาดนั้นอันนาปกพื้นพื้นป่าดูออกกันหมดทุกคน
เออป้าคะ
หืม
คือหนูแค่ไม่ได้ขี้ขับถ่ายไม่ดี
อุ้ย
พักเรื่อง baby ค่ะป้า
อะโทษที
แล้วที่พุงยุบเนี่ยไม่ได้ไปทำแท้งมาแค่กินตัวนี้อะค่ะ คือเขาเรียกว่าพุนไฟเบอร์ with a day เป็นพุนเข้มข้นค่ะ
เออคืออะไรอ่ะ
กระตุ้นเรื่องการขับถ่ายลองไปหาซื้อดูได้เพราะเขาวางขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเผื่อจะช่วยให้พุงป้าที่ยื่นออกมาเด่นๆให้ยุบจนมองไม่เห็นหุ่นจะได้เช้งคว้าใจสามีมาได้
อืม นี่
เอาใจช่วยให้ลูกป้าได้พ่อขึ้นมานะคะ กินเถอะค่ะ จะได้ดีท็อกซ์บ้าง ของที่มันเน่าเสียบางทีต้อง clean ต้องล้างแถมผลพลอยได้อีกอย่างคือผิวสว่างเปล่งปลั่งใสปิ้งขึ้นมา ไปแล้วค่ะ คลอดมาไวๆนะลูกอ๋อท้องผูก นึกว่ามีลูกอีกคน